สวัสดีทุกท่านนะครับ ผมผมเตอร์ตอนนี้เราเกม Minecraft กันนะครับ ผมนะ โอเค ตอนนี้เราก็จะมาพาอัปเดต หนึ่งจุดสิบเจ็ด นะ โอเค คลิปนี้ก็น่าจะนานนานๆจะได้ลงนะ เออ ก็ลงคลิปหน่อย ถ้ามีเสียงอะไรรบกวนขออภัยนะทุกคน โอเค อันดับแรกเรามาบล็อกใหม่เลย มันเหมือนบล็อกดินนะตัวนี้ โอเค เออ เรียกมันว่าดิน ดินที่ติด ติด ติดอะไรนะ ติด เออรากไม้ก็แล้วกัน โอเค อันนี้ก็เป็นโมเดลนะ แร่ต่างๆ มันจะเปลี่ยนโมเดลไป ทุกคนก็น่าจะรู้นะ และแร่เนี่ยเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวให้ผมเปลี่ยนโหมดก่อนแป๊บ อย่าเพิ่งปรับสิ โอเค ตรงแร่ตรงนี้น่ะ เออ มันก็จะเป็นแบบนี้นะ ฐานมันก็ได้แบบเป็นฐานธรรมดานะ มันก็จะเป็นปกติ แล้วมันก็จะมีแบบใหม่ด้วยนะ บล็อกแร่ iron นี่มันจะไม่ออกมาเป็นบล็อกแล้วมันจะเป็นแบบอะไรเขาเรียกว่าอะไร ลอมแรมอะไรเนี่ย เออ อ่านไม่รู้เรื่องหรอกกู แล้วเราก็เอาเก้าบล็อกมารวมกันแบบนี้ เออ เราสามารถเอามาแตกบล็อกได้เหมือนกันนะ แบบนี้ขุดมาก่อนนะ แป๊บแป๊บแป๊บ เราสามารถเอามาแตกบล็อกแบบนี้ได้ เออ และอันนี้มันก็สามารถเอาไปเผาได้นะ แต่ผมไม่ทำให้ดูหรอก แต่ของที่มันได้แบบปกติมันก็จะได้แบบปกติอยู่แล้วนะ โอเค อันนี้ก็เป็นเหมือนกับเหล็กนะ มันก็จะได้มาเป็นลำแบบนี้ โอเค เก็บมาในตัว แล้วมันก็สามารถคราฟแบบนี้ได้เหมือนกัน เอาเดี๋ยวเอาไข่นั่นใส่ทำไม เนี่ยคราฟแบบนี้ได้เหมือนกัน redstone ก็เหมือนเดิมนะ โอเค เหมือนเดิมแต่โมเดลมันเปลี่ยนไป โอเค แต่มันก็เหมือนเดิม ไอ emerald ก็เหมือนเดิมนะ โอเค เหมือนเดิม และนี่ครับ มันจะมีแบบ เออ แร่หินฐาน แร่ฐานหินในหินสีดำอะไรแบบนี้ อันนี้ก็เหมือนกันนะครับ มัน มันไม่ต่างกับหินเมื่อกี้หรอก เออ ไปขุดให้ดูก็ได้เนาะ และแร่ใน Nether มันก็เหมือนเดิมไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะ ใน Nether มันไม่มีเปลี่ยนแปลง มันจะเปลี่ยนแต่ภายนอก โอเค ตรงนี้ก็ แต่ก่อนผมวางเป็น เอ่อ copper แบบธรรมดานะ แต่ผมเปิด random tick speed random tick speed random tick speed สูงเกินไปจนมันรีบเป็นแบบนี้เลย โอเค และตรงนี้นะ ก็เป็นแร่ copper มันก็จะ drop เป็น ROM นะ โอเค เป็น ROM แบบนี้ เป็น ROM เป็น ROM ก็ไม่รู้ เรียกง่ายๆคือเหล็กดิบ เออ อันนี้ก็ทองแดงดิบ เออ มันอ่านแบบนี้ และนี่มันก็เอาไปอัดบล็อกได้นะ โดยการเอาเก้าบล็อกมาอัด อันนี้ก็เอามาแตกบล็อกได้ โอเค อันนี้ก็เหมือนกันนะ และอันนี้ก็เอาไปเผา เอาแร่อันนี้ไปเผาก่อนนะเนี่ย แร่ทองสีแดงดิบ โอเค แล้วก็พิษมารีน ไม่ใช่ดิ อะไรนะ มันชื่ออะไร amethyst อ๋อ amethyst amethyst นั่นแหละ เออ นี่ก็บล็อกใหม่ใน หนึ่งจุดสิบเจ็ด นะ มันก็ เออ ผมบอกข้อมูลไม่ครบหรอก อันนี้ก็ พื้น พื้นหญ้านะ มันเรียกว่าอะไรนะ เอาขุดมาดูนะ มันเรียกว่าพรมมอส อะไรวะ กูก็ยังงง แต่ที่รู้ๆคือมันเอา bone meal มายัดใส่ได้ โอเค และอันนี้ก็เป็นของใหม่นะ โอเค ไต่ขึ้นไป แล้วมันก็จะค่อยๆร่วงลงมา โอเค เมื่อมีไอเทมหล่นเข้าไปนะ อ่า ขึ้นมาดิ เออ เมื่อมีไอเทมหล่นเข้าไปนะ มันก็จะ หล่นลงแบบนี้ โอเค แล้วตรงนี้นะ มันก็จะเป็นไอ้นั่นไง อะไร อะไรวะ เนี่ย มันก็จะซูมเข้าไปแบบนี้ แต่ถ้าเราใส่รองเท้า มันก็จะค่อยๆซูมออกแบบนี้ เสียงรถโคตรดังเลย โอเค เมื่อเราใส่รองเท้าเนี่ย มันจะไม่เป็นไรนะ สามารถขึ้นมายืนได้ หรือเราจะทะลุเข้าไปก็ได้ ไม่เป็นไร โอเค สิ่งส่วนนี้ก็เป็นสิ่งมีชีวิตใหม่นะ ผมเอาบล็อกมาเรียมากันไว้ เดี๋ยวมันไปชนนู่นชนนี่พังหมด และนี่ทำไมผมเอาเอาพ่อค้ามาฮะ เออ เดี๋ยวผมให้ดู โอเค เออ ดู ดูมันขายของ นี่ไงมันขายของใน หนึ่งจุดสิบเจ็ด เป็นของแบบใหม่ด้วย เออ สุดยอดไปเลย อืม มันจะเป็น เออ เออ พอดีผมก็ชาร์จเล่นไปด้วยเนาะ มันจะเป็นแบบ เออ อะไรเนี่ย มันเป็นบล็อก ดินฝังราก เออ ดินที่มีติด ที่มีรากติดนะ เออ นี่ก็เป็นสิ่งมีชีวิตใหม่ โอ้ มันจะตีสิ่งมีชีวิตที่อยู่ใกล้มันนะ ก็แล้วแต่มันจะตีเลย มันจะตีตอนไหนก็เรื่องของมัน เออ และนี่เอาดาบไดมอนด์มาไม่ได้เพราะอยากโชว์ว่ารวยนะ อันนี้ก็เป็นแบบ อะไรนะเขาเรียกอะไร เออ กรอบไอเทม เออ ประมาณนั้นแหละ เออ กรอบไอเทม มันจะมีแบบเรืองแสงนะ เออ แล้วก็มีไอ้นี่ด้วย ลืมรีวิว จริงๆมันควรรีวิวตั้งแต่แรกแล้ว อันนี้ก็ใช้แบบกดค้างมันก็จะซูมให้อัตโนมัติ โอเค ซูมได้ไกลอยู่นะ แต่ OptiFine มันยังดีกว่าเลย โอ้ เกลือจะจัด เออ ลืมรีวิวไอ้นั่นเลย กูเดินมา มาได้ไงเนี่ย โอเค นี่นะ มันก็จะเป็นแบบหินย้อยใช่ไหม เออ มันก็จะมีน้ำย้อยลงมาด้วย ดูดูดู มันมีเอฟเฟกต์น้ำย้อย อ้าว แล้วฝนก็ตก เดี๋ยวปรับแป๊บ โอเค นี่นะ น้ำย้อยลงมาเหอะ เอ้ย ช่างหัวมัน แต่มันมีน้ำย้อยลงมานะ โอเค หลังจากที่เรารีวิวอันนี้มาแล้ว เราก็จะรีวิวกระเงือบ อะไรก็ไม่รู้ ที่อะไร มันเป็นดอกบัวนะ เป็นเหมือนดอกบัว และอันนี้นะ ก็จะเป็น สายล่อฟ้า มันต้องใช้ใส่ไอ้ hopper ด้านใต้มันหรือเปล่าวะ เออ นั่นสิ เดี๋ยวลองคุณ โอเค เสียงรถแถวนี้โคตรดังเลยว่ะ โอ้ โอเค แล้วก็ปรับให้ฝนตกดู มันจะอันฟ้าผ่าแบบสุ่มนะ โอเค มันจะมีโอกาสตกลงมาตรงนี้ได้ แต่เรามันนะ โอเค รอดูนะแป๊บหนึ่ง โอ้โห มันก็แหลกซะเหลือเกิน รอดูครับทุกคน เออลืมบอกว่าเมื่อฟ้าผ่ามันจะให้กระแส redstone ด้วย ตัดไปตอนที่ฟ้าผ่าเลย นั่นไงนั่นไงเมื่อกี้ผ่ามาแล้วโอเคเห็นไหมกระแส redstone เมื่อกี้นะเออไม่เชื่อเดี๋ยวผมรีให้ดูอีกรอบ โอเคเห็นกันแล้วใช่ไหม ถ้ากันก็ปรับเป็นเหมือนเดิมเร็ว game mode แล้วนะ แล้วก็จะมาดูของนะ นี่มันก็จะมีต้นหญ้าแล้วก็อะไรเนี่ยเถาวัลย์แบบไม่ใช่เถาวัลย์ดิรากไม้เออ มันจะอยู่แถวใต้ดินมีโอกาสเกิดใช้ซิลทัศน์ขุดได้หรือเปล่าก็ไม่รู้ผมไม่เคยขุด โอเค และมีบล็อกมอสอะไรเนี่ยบล็อกมอส เออบล็อกบอสซา โอเค อันนี้เราก็สามารถเอาไปแพร่กระจายโดยการใช้ bone meal ได้นะ วางแป๊บ โอ้โห เจริญโอเคมันเหลืออะไรอีกเนาะหรือว่ามันหมดแค่นี้ละ เออแล้วก็โมเดลของต่างๆนะ เช่นผมจะยกโมเดลไปสองสามอย่างนะ ไม่ใช่สองสามอย่างหรอกเอาทั้งหมดเลยที่มันเปลี่ยนโมเดลไปนะเออ อันดับแรกคือนาฬิกาครับมันเปลี่ยนโมเดลให้มันสวยขึ้นนะผมว่าแล้วก็ไอ้นี่นาฬิกาเหมือนกันเข็มทิศนะเออ มันก็เปลี่ยนโมเดลนะเออ รู้สึกว่ามันเปลี่ยนโมเดลให้มันมีเงาขึ้นมาด้วย และมันก็มีอะไรอีกที่มันเปลี่ยนโมเดลไป เออ น่าจะมีแค่นี้นะ เออมันก็จะมีพวกนี้แหละที่เปลี่ยนโมเดลเนี่ยเออ แร่เนี่ยเออเปลี่ยนรูปแบบเลยเปลี่ยนรูปร่างเปลี่ยนโอ้แหลกเกินอะไรครับเนี่ย ยกเว้นแร่ Nether นะมันไม่มีอะไรเปลี่ยนเลยโอ้โหมันก็แหลกเกินนะเนี่ย โอเคบอกอีกอย่างอีกอย่าง แร่อเมทิสนี่นะ เราต้องหาตามถ้ำนะมันจะมีถ้ำ ตรงนี้ได้หรือเปล่าเนาะ ไม่ใช่มันจะมีถ้ำให้อยู่นะ ถ้ำถ้ำถ้ำหาถ้ำก่อนแป๊บโอ้เอาล่ะตอนนี้เราก็ได้มาเจอแร่เอเมทิสแล้วนะ เออนี่ก็เป็นโลกเอาชีวิตรอดผมนะแต่ไม่ได้เล่นให้ใครดูนะ เอาไปเล่นเองคนเดียวอืม นี่จุดเกิดผมอยู่แถวๆนี้แหละแล้วมาเจอแร่เอเมทิสตรงนี้เลย เฮ้ยมันโคตรดวงดีเลยนะแต่แถวนี้แร่เอเมทิสเยอะนะ เออ เดี๋ยวผมขุดลงให้ไปดูนะนี่ไงเมืองเอเมทิส โอ้ my god มันสุดยอดไปเลย ซึ่งผมก็ได้ขุดเอเมทิสไปจำนวนหนึ่งแล้วล่ะเออ มันมันก็ดีนะ มันก็ดี มันก็ดี วิธีดูดูง่ายๆ แค่ตรงนี้ แล้วก็หินที่ขาวๆเนี่ย เป็นหินใหม่นะ หินใหม่ของเวอร์ชัน หนึ่งจุดสิบเจ็ด โอเค งั้นคลิปนี้ก็ได้จบกันเพียงเท่านี้แหละ ผมหาตั้งนานเลย โอเค จบไปเลย เย้